มาต่ออีกคลิปหนึ่งครับ โอ้ เมื่อกี้ยาวไปครับ ลุงนงแกไม่ยอมครับ เอา เอา ใจเย็น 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 โอ้ย โอ้ ไม่มันเหนียวแท้ โอ้ ยากก็เอาหินออกอีก เอามาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ โอ้ สุดยอดเลย นี่ มาแล้ว เกือบได้แล้วครับ ใกล้จะได้แล้ว ใกล้จะได้แล้วครับ เริ่มแตกแล้วครับ เริ่มแตกแขนงแล้ว เอาไง เอาถอยก่อน ถอยก่อน เอาลายไหนบ้างเนี่ย เอา ถึงไหมน่ะ เอาตักใส่น้ำก่อน เอาตักใส่พี่นนท์ก่อนครับ ข้างๆจะเป็นเขานะครับ เป็นวิวที่สวยมากครับ นี่ เขาล้อมรอบเลย อ๋อ อย่าก้าวเรา วันนี้เอาให้ได้ 60 เที่ยวเด้อวันนี้ วันนี้น่าจะวิ่งถึงทุ่มหนึ่งครับวันนี้ โอเคเต็มแล้วครับ เอามาดูแกจัดการกับตอยครับ แกจะยอมหรือจะสู้ครับหรือจะพอแค่นี้ก่อน มาลุ้นกันครับ นี่ให้ดูวิวก่อนครับนี่ครับวิวรอบข้าง สวยมากครับเป็นเขา บรรยากาศยามเย็นครับ น่าจะยอมแพ้แล้วครับ ต้องใช้รถสองคันนะครับนี่ดูไปต่อตัวนี้ ต่อต้นนี้โอ้โห พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยครับมือใหม่ครับ ได้จะยอมแพ้แล้วครับ มาดูรถข้างล่างบ้างครับ อยู่ไหมเสียมอส แรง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  นี่ครับโอ้เก่งมากครับรถเนี้ยยอม รถดำวิ่งไม่ทันแล้วครับ รถดำน้อยครับ คลิปนี้ก็จบไปเจ้าเมกานะครับคลิปนี้ ครับสวัสดีครับ